สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องสู่ผู้สู่คนเสียงเจียวเจียวยายรินมาอีกแล้วจ้า เป็นไดแน่นออยู่ดีไม่แห้งสู่ผู้สู่คนบ่คะค่ะมื้อนี้ก็สิเสียงดังจักหน่อยเด้อพี่น้องเด้อยายรินอาจสิบ่ได้อ่าให้เห็นใบหน้ายายริน <laughs> มื้อนี้อารมณ์บ่ค่อย enjoy ปานใด <laughs> ค่ะมื้อนี้ยายรินสิพาพี่พาน้องมาเฮ็ดขนมหม้อแกงถั่วนะคะหม้อแกงถั่วว่ามีอิหยังแหน่ค่ะยายรินก็สิใส่ถั่วเหลืองซีกนะคะ หรือว่าถั่วเขียวกระเทาะเปลือกแล้วเรียบร้อยค่ะ อันนี้คือครึ่งกิโลนะคะยายรินแช่ค้างคืนไว้ก่อนที่เราจะแช่น้ำเราต้องล้างทำความสะอาดหลายๆรอบค่ะ แล้วก็แช่ค้างคืนไว้ หลังจากแช่ค้างคืนแล้วเสร็จแล้วเราก็จะมานำมาล้างน้ำอีกหลายๆรอบจนกว่าน้ำที่ล้างจะใส แล้วก็นำมากรองใส่กระชอนไว้แบบนี้ เพื่อที่เราจะนำไปนึ่งเฮาสินำไปนึ่งยายรินก็เลยต้องนึ่งใส่หวดนึ่งข้าวแบบนี้นะคะค่ะกะสินึ่งให้สุกใส่เวลาประมาณครึ่งชั่วโมงค่ะพี่น้องค่ะใส่เวลาประมาณครึ่งชั่วโมงนะคะที่ยายรินสิต้องนึ่งค่ะค่ะเฮากะมาเบิ่งกันบัดอ่าตอนต่อไปเนาะค่ะเนาะว่ามีอีหยังแหน่ค่ะพี่น้องคะถั่วเหลืองที่นึ่งสุกแล้วก็สิเป็นประมาณนี้นะคะพี่น้องยายรินก็สิเอามาตำให้ละเอียดทำไมเราจะต้องตำถั่วเหลืองในช่วงเวลาที่เขาร้อนๆมันสิเฮ็ดให้ละเอียดได้เร็วกว่ากันค่ะพี่น้องคะยายรินบ่อยากตำใส่ครกเพราะว่าอ่าครกยายรินน่ะตำพริกตำหยังแล้วอันกลิ่นพริกกลิ่นตะไคร้อะมันติดอันในแป้งถั่วเหลืองที่เราตำละเอียดแล้วนะคะพี่น้องคะเดี๋ยวเรามาเบิ่งกันอีกเทื่อนึงบัดตอนอ่าต่อไปเนาะค่ะเนาะค่ะละเอียดแล้วก็สิเป็นประมาณนี้เนาะค่ะเนาะพี่น้องคะเวลาเราตำถั่วเหลืองที่นึ่งสุกแล้วร้อนๆนี่เขาสิตำละเอียดได้ไวๆค่ะสำหรับใครๆที่ไม่อยากจะใช้วิธีที่ยายรินทำก็สามารถใช้เครื่องปั่นได้นะคะสามารถใช้เครื่องปั่นเครื่องบดแป้งต่างๆทั่วไปได้ค่ะแต่ว่ายายรินมักเฮ็ดจั่งซี้ค่ะพี่น้องค่ะยายรินค่อนข้างสิติดการทำขนมแบบโบราณโบราณนิดนึงเนาะค่ะเนาะเพราะว่าสมัยเด็กเคยไปนั่งเบิ่งแม่ใหญ่สวาทเลาเฮ็ดขนมหม้อแกงค่ะยายรินก็จำจำเป็นบางส่วน จากวิธีการที่เลาเฮ็ดขนมมาเนาะค่ะเนาะ เพราะว่าสมัยแต่กี้แต่ก่อนบ่มีเตาอบบ่มีอิหยังเดะค่ะ โดยความที่ว่ายายรินเป็นเด็กน้อยจำได้แหน่บ่ได้แหน่ แต่ว่าก็เอามาประยุกต์ใช้กับชีวิตในปัจจุบันนี้ แล้วก็เพิ่มเติมชีวิตในวัยเด็กเข้าไปว่าเราจำอิหยังได้แหน่เนาะค่ะเนาะค่ะ หอมแดงที่หั่นเสร็จแล้วเรียบร้อย เราจะนำมาเจียวนะคะพี่น้องคะหอมแดงนี่สิใส่หลายเติบค่ะพี่น้อง เทิงหั่นเทิงไห้ค่ะพี่น้องคะน้ำตาแตกค่ะพี่น้องคะเพิ่นว่าผู้ใดหั่นหอมแดงแล้วร้องไห้เลี้ยงย่าบ่ได้ว่าซั่นว่า <laughs> ยายรินก็จำมาจากคำโบราณเนาะค่ะนะค่ะยายรินก็มาตั้งน้ำมันขึ้นไฟปานกลางนะคะ เราจะมาเจียวหอมแดงให้หอมแล้วก็กรอบ แล้วก็พักหอมแดงไว้แยกน้ำมันแล้วก็หอมแดงที่เจียวหอมแล้วออกจากกันนะคะพี่น้องคะ แล้วเฮาสิเอาน้ำมันของการเจียวหอมเนี่ยมาไว้ทาหน้าขนมเนาะค่ะเนาะ ส่วนหอมเจียวที่กรอบแล้วเหลืองแล้ว เราจะเอาไว้โรยหน้าขนมเมื่อตอนที่เราทำขนมเสร็จแล้วนะคะ การเจียวหอมก็สิบ่ให้เหลืองไปมากกว่านี้นะคะ เพราะว่าความร้อนของน้ำมันยังมีอยู่ ดังนั้นแล้วเฮาสิเอาหอมออกจากหม้อเนี่ยในตอนนี้นะคะพี่น้องคะ คันว่าซั่นหอมหอมเจียวสิค่ะพี่น้องคะก็สิมาถึงขั้นตอนที่สิต้องขยำใบเตยกับไข่เป็ดเนาะค่ะนะอ่าสามารถใส่ได้ทั้งไข่ไก่แล้วก็ไข่เป็ดนะคะยายรินใส่ไข่เป็ด เบอร์ที่ใหญ่ที่สุดนะคะอ่าประมาณเจ็ดแปดฟองค่ะพี่น้องค่ะแปดฟองยายรินก็สิมีกะทิกระป๋องแล้วก็น้ำตาลปี๊บหรือน้ำตาลโตนดที่มีเกลืออยู่ในนั้นด้วยนะคะค่ะยายรินก็สิเอามาขยำใส่กันนะคะผู้ใดมักอันเฮ็ดขนมที่หวานหลายๆก็สามารถเติมน้ำตาลทรายเพิ่มเพื่อตัดความหวานกลมกล่อมของความหวานได้นะคะยายรินสิมักเฮ็ดขนมหวานที่สามารถตัดกันกับน้ำตาลน้ำตาลทรายแดงค่ะพี่น้องนิดหน่อยนะคะ เพื่อบ่ให้ความหวานนั้นโดดเกินไปค่ะ อันนี้คือความชอบส่วนตัวนะคะยายรินบ่แม่นผู้รู้ในการทำขนมไทยต่างๆ แต่ว่าเนื่องจากว่ายายรินเป็นคนมักมักลอง แล้วก็เอ่อมักเฮ็ดแล้วก็เอามาอ่าประยุกต์ใช้นะคะ ซึ่งขนมที่ยายรินเฮ็ดเนี่ยตอน ช่วงที่ยายรินทำมาค้าขายอยู่ประเทศอังกฤษเนี่ยยายรินสามารถเฮ็ดขายทั้งงานต่างๆที่เพื่อนๆมาดามทุกคนที่สั่งไปในงานเลี้ยงแขกทุกอย่างนะคะ แล้วก็ยายรินก็เฮ็ดไปวัดค่ะเฮ็ดไปวัดป่ากะ เอ่อ เนาะค่ะเนาะกะชีวิตคนไกลบ้านค่ะ จากที่เราบ่เคยได้เรียนได้ศึกษามาก่อนพอมาอยู่นี่อยากกินอิหยังเราต้องเฮ็ดกินเอาเองค่ะพี่น้องค่ะค่ะ เดี๋ยวยายรินก็สิมาคั้นอันนี้ให้แล้วเนาะค่ะเนาะอันกับใบเตยเนี่ยค่ะกับไข่กับใบเตยแล้วก็จะใส่กะทิ ในตอนถัดไปเดี๋ยวยายรินสิมาเฮ็ดให้พี่น้องเบิ่ง พี่น้องคะหลังจากที่เราขยี้ใบเตยน้ำตาลปี๊บ หรือน้ำตาลโตนดแล้วก็เกลือ น้ำตาลทรายแดงนิดหน่อยเนาะค่ะเนาะแล้วก็กะทิ ค่ะยายรินใส่กะทิสองกระป๋องนะคะค่ะแล้วก็ไข่เป็ดแปดหน่วยค่ะพี่น้องคะหลังจากได้ตรงจุดนี้แล้วเราก็สิเอามา เอ่อเท กรองค่ะใส่ตรงนี้กรองเพื่อ กรองเศษต่างๆกรอง เอ่อ เศษต่างๆ ที่เราบ่ต้องการเนาะค่ะเนาะค่ะ เทลงผสมกันกับเอ่อ ไอ้ถั่วเหลืองที่เราตำละเอียดเรียบร้อยแล้วเนาะค่ะเนาะ ค่ะหลังจากนำทุกอย่างเข้ามาอั่นผสมกันแล้วเราก็สิเอามาใส่หม้อ กวน ให้สุก แปดสิบเปอร์เซ็นต์เนาะค่ะเนาะค่ะก็สิกวนไฟอ่อนๆค่ะ ซึ่งเวลากวนไอ้ขนมหม้อแกงถั่วนี่สำหรับยายรินเองนะคะบ่ได้เกี่ยวกับผู้ใดทั้งสิ้นค่ะ สูตรของยายรินเองก็คือการใส่ น้ำมันเจียว หอมแล้วก็ หอมเจียวโรยนิดๆเข้าไปในเนื้อแป้งที่เรากวนอยู่ตอนนี้ ค่ะมันสิเฮ็ดให้ขนมเราหอมหอมชวนกินมากกว่าที่เป็นอยู่เนาะค่ะเนาะอันนี้คือความเชื่อของไผของมันเนาะค่ะเนาะสูตรทุกคนแตกต่างกันไปเฮาบ่ว่ากันค่ะเดี๋ยวมาเบิ่งกันอีกเทื่อว่าเฮาสิเฮ็ดจั่งใดต่อ ก็สิกวนให้ข้นประมาณนี้นะคะพี่น้องค่ะ ยายรินสิใส่ส่วนผสมของแป้งถั่วเขียวนิดนึงเข้ามา ตรงนี้เพื่อให้ความเนียนความนุ่มเพิ่มขึ้นเนาะค่ะเนาะ ค่ะ ก็ขึ้นอยู่กับว่าไผมักแนวใดเนาะค่ะเนาะ เราก็สิมาเทใส่ถาดแล้วก็สิเข้าไปอบอีกเทื่อนึงค่ะพี่น้องค่ะ ถาดที่เฮาเทใส่นี่ยายรินทาน้ำมันเรียบร้อยแล้วนะคะ พี่น้องค่ะ ค่ะ ก็สิเป็นถาดที่ ใหญ่แหน่จักหน่อยเนาะค่ะเนาะ ค่ะ ก็สิเป็นสองถาดอบ หอมน้ำมัน อ่า เจียว เฮ้ย พอละ หอม กะทิค่ะพี่น้องค่ะ ค่ะ ความสวยงามอาจสิบ่ค่อยมีปานใดนะคะพี่น้องค่ะ แต่ว่าความแซ่บ <laughs> ความแซ่บค่ะพี่น้องค่ะ สูตรยายรินความแซ่บต้องมาก่อนค่ะ ค่ะ ค่ะ เฮาก็สิเอาไปอบเนาะค่ะเนาะ ยายรินเปิด เตาอบไว้แล้ว เดี๋ยวเฮามาเบิ่งกันอีกเทื่อนึงเนาะค่ะเนาะ ยายรินเปิดไฟเตาอบไว้ที่หนึ่งร้อยเก้าสิบองศานะคะ พี่น้องค่ะ ก็สิมาอบราวๆครึ่งชั่วโมงเดี๋ยวเฮามาเบิ่งกันค่ะว่าสิเป็นจั่งใดเนาะค่ะเนาะ นี่ค่ะพี่น้องค่ะ อบเสร็จเรียบร้อยแล้วก็สิมาใส่ หอมเจียวนะคะนะ ก็สิเป็นหน้าตาแบบนี้ค่ะพี่น้องค่ะ ค่ะ คลิปนี้ก็ขอบุญขอบคุณหลายๆที่เข้ามาเยี่ยมมาส่องมาเบิ่งช่องยายรินอินดี้นะคะ มื้อนี้ก็บ่มีอิหยังหลาย มีมาฝากพี่ฝากน้อง บ่หลวงบ่หลายค่ะพี่น้องคะ สามารถเอาไปประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวันหรือว่า ผู้คนที่มักทำมาค้าขายเนาะค่ะเนาะ มีมาฝากมาต้อนบ่หลวงบ่หลายค่ะ ค่ะ ขอบคุณหลายๆ พ้อกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ